สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพุธนะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นการดูดวงแบบภาพโดยรวมนะคะนะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านหน้านะคะ หรือ เบอร์โทรที่อาจารย์ ติดโพสต์ไว้อยู่ด้านหน้านะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ปกติอาจารย์จะมีไลฟ์ทุกวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะคะ ถ้าไม่พุธก็พฤหัสอะไรอย่างเงี้ย ช่วง 3-4 โมงเป็นต้นไปก็ ใครที่มีคำถามอะไร ก็เข้ามาถามได้ตรงนั้นนะคะนะ ก็เผื่อใครเข้ามาจะได้แบบช่วยกันแชร์ เพราะตอนนี้หลายคนมีปัญหานะ ก็แบบ จะช่วยตอบคำถามตรงนั้นให้ นอกจากคนที่ต้องการเจาะลึกจริงๆ อันนี้ก็ต้องดูเป็นการส่วนตัวนะคะ สำหรับคนที่ อยากเรียนดูไพ่นะ ตอนนี้อาจารย์มีทำหนังสือออกมาแล้วนะคะ เป็นหนังสือที่อาจารย์เรียบเรียงขึ้นมานะ ก็ ข้างในเนี่ยจะมีรายละเอียดให้ ค่อนข้างครบนะเนี่ยตั้งแต่ความหมายของไพ่ เกี่ยวกับการเงินความรักควรจะอ่านยังไง ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยจะรู้ได้ยังไงแบบพอไพ่มันมารวมกัน ก็สามารถมาเรียนได้นะคะ เดี๋ยวรอโควิดซานิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ ทีนี้ใครสนใจก็ซื้อหนังสือไปอ่านก่อนก็ได้ เพราะว่า พอเรามาเรียนเนี่ยมันจะเข้าใจได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะ คุณถ้าใครที่กำลังตกงานอยู่ คุณอาจจะ ได้งานแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ และใครที่ทำงานที่อยู่กับเบื้องหลังนะ อยู่กับเบื้องหลัง ประสานงานติดต่ออย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะ ถือว่างานคุณก็กำลังไปได้ด้วยดีนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างมากขึ้นนะ แบบบางส่วนที่ ไม่ได้เป็นความดูแลของคุณตั้งแต่แรกคุณอาจจะต้องมาช่วยเข้ามาดูแลอย่างกระทันหันอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะนะก็เป็นไปได้แหละเนาะเพราะว่าอันนี้อาจารย์ดูแบบคิดถึง ภาพรวมเศรษฐกิจตอนนี้เนาะอย่างหลายคนที่เขาต้องปลด พนักงานออกเราเหลือไว้บางส่วนก็อาจจะต้องมาช่วยรับผิดชอบในส่วนนั้นอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะ แต่ว่าข้อดีก็คือว่า ภาระคุณเยอะขึ้นแต่งานคุณอะความรับผิดชอบงานของคุณยังไปได้ตามเป้าหมายแล้วมันยังสามารถต่อยอดได้ดีแล้ว ในอนาคตเนี่ยมันจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้เพียงแต่ตอนนี้ความรับผิดชอบของคุณต้องเยอะหน่อยนะคะต้องรับภาระเยอะนิดหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดคุณ มีการร่วมงานกับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือมีเจ้านายเป็นผู้หญิงหรือ บังเอิญว่าเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอายุมากกว่านะคะ นะเขาอาจจะเข้ามาเสนอโอกาสอะไรให้คุณก็ได้นะก็ลองเจรจากันดูนะคะก็ถ้าถามว่า ร่วมงานกันตอนนี้ถือว่าไปได้ดีไหมก็ถือว่าไปได้ดีนะ ลองเข้าไปเจรจาพูดคุย นะดูว่าเป็นยังไงถ้าเกิดมีใครมาเสนอโอกาสอะไรให้กับคุณเนาะเพราะว่าตอนนี้ งานหายากนะอาจจะ ถ้าเกิดเขามาเสนออะไรที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางแบบไม่ใช่ความถนัดของคุณแต่ว่าคุณยังไม่มีงานอยู่อาจารย์ก็แนะนำว่าทำเถอะค่ะนะถ้ามันแบบไม่ได้เหลือบากกว่าแรงแต่เราก็อาจจะต้องคุยกันนิดนึงว่าต้องให้เวลาคุณเรียนรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ จะได้มีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ตอนเนี้ยอาจจะด้วยความที่คุณ อยู่บ้านด้วยก็ได้นะก็ถือว่า ที่บ้านคุณตอนนี้ก็ค่อนข้างอบอุ่นนะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะหลายๆคนต้องแบบว่า work from home อะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอบอุ่นอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดกันบ้างนิดหน่อยแต่ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าสภาพแวดล้อม ภายในบ้านหรือว่า ถ้ามีเหตุต้องเดินทางกับคู่ก็ยังโอเคอยู่นะคะถือว่าดีค่ะนะ เพราะว่า บางจังหวัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ล็อกดาวน์เท่าไหร่ใช่ไหมก็อาจจะแบบแวะไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไปกับคู่ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ คุณมีโอกาสนะ ที่จะได้ร่วมงาน หรือทำงานกับครอบครัวนะ แล้ว อาจจะ มีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครที่แบบกำลังอยากมีน้องหรืออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะอยู่ในช่วงที่เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นลูกสาวลูกชายจันก็จะมองว่าเป็นลูกชายนะ นะคะก็ถือว่า ลูกดีด้วยค่ะนะมาทำให้ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้นนะถือว่าเป็นอภิชาตบุตรนะ ก็อันนี้เราอ่านตามไพ่นะคะ นะก็เผื่อใครกำลังแบบอยากมีน้องแต่ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยถ้าเกิดช่วงนี้จะเดินทางอะไรอาจจะต้องระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงหรือเครื่องค่าใช้จ่ายนะ หรืออย่างที่บอกมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันที่เกิดขึ้นทั้งที่คุณ อาจจะไม่ได้อยากไปนะก็แนะนำว่าลองไปคุยดูก่อนนะคะ ลองไปคุยดูก่อนถ้ามันดีลกันไม่ได้จริงๆหรือว่ามันมีเหตุที่คุณต้องโยกย้ายกระทันหันอย่างที่อาจารย์บอกนะกับใบแรกนะกับตัวตนของคุณเนี่ย ก็ถ้าถามว่าย้ายไปแล้ว โอเคไหมอาจารย์ก็มองว่าโอเคเพียงแต่ว่าช่วงเริ่มต้นแรกๆอ่ะอาจจะยากนิดนึงนะคะสำหรับคุณก็ ลองดูค่ะนะคะถ้าเกิดแบบ มันดูแล้วแบบ น่าจะดีกว่าที่เดิมหรือคนที่ตกงานอยู่แล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานสายเราแต่ว่าเรามันเป็นโอกาสอะนะอย่างที่อาจารย์บอกก็ลองดิวดูนะคะ ทีนี้เนี่ย ในการที่คุณจะ ไปไหนกับคู่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคหรือว่าถ้าทำงานร่วมกับคู่ก็โอเคนะคะหรือบางคนเนี่ยคู่บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันนิดนึงนะ เช่นคู่อยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้แบบติดต่อกันไม่ได้ก็ต้องใช้ การสื่อสารออนไลน์นะไม่ว่าการโทรไลน์หรือว่าซูมหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นไปนะแต่ว่าก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ย คุณก็ อาจจะ หรือคู่ของคุณเนี่ยตอนนี้อาจจะมีงานที่ ต้องเดินหน้าค่อนข้างเยอะนะหรือว่าถ้าใครที่มีคู่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ คู่ของคุณถือว่าอยู่ในช่วงที่ก้าวหน้าการงานได้ดีเลยค่ะนะคะ นะเป็นคนที่แบบวิสัยทัศน์ กว้างไกลอะนะก็ลองดูนะคะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกโอกาสอะไรที่เข้ามาอาจจะต้องระวังนิดนึงคือภาพรวมอะดูแล้วไปแล้วน่าจะดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการท้าทายใหม่ๆที่คนหรือผู้ใหญ่มาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณแล้วคุณค่อนข้างกังวลเพราะนั้น อาจจะต้องเจรจากันดีๆนะคะว่าอย่างนี้มันคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าบางครั้งมันเป็นงานที่เราแบบ ไม่ชินยังไม่เคยทำหรือว่าอาจจะดูเหมือนจะสายใกล้เคียงกันแต่พอถึงเวลาไปทำจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ลองเจรจาดูนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเรื่องการงานของคุณอย่างที่บอกมันดูแล้วคุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ นะรับผิดชอบในภาระของผู้อื่นด้วยนะมันก็อาจจะมีการ เหลื่อมล้ำกันบ้างหรือว่าอาจจะทำให้เราที่แบบเข้าไปใหม่รู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยแต่ขอให้คุณ ยืนให้แข็งแกร่งนะเพราะยังไงคุณก็ยังทำได้อยู่นะไม่ใช่ทำไม่ได้นะคะ นะอาจารย์มองว่าคุณยังทำได้อยู่แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องอดทนนิดนึง นะคือคน ที่อยู่เดิมหรือว่า คนที่เขาถูกปลดออกไปเขาอาจจะทิ้งภาระไว้ซึ่งคุณต้องเข้าไปเคลียร์ตรงนั้นน่ะนะขอให้อดทนนะคะเพราะมองว่าคุณยังทำได้อยู่นะถือว่าคุณยังเป็นคนมีความสามารถอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามถึงโชคลาภนะเนี่ยในเรื่องการงานของคุณมันยังขึ้นอยู่นะคะ อาจารย์ก็ยังมองว่าคุณยังมีโอกาส มีโชคลาภมีงานที่จะต่อยอดไปได้เพียงแต่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายแบบกระทันหันน่ะ อย่างที่แจ้งไปเนี่ยหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอาจจะทำให้คุณอึดอัดใจในช่วงแรกถ้าคุณอดทนไปได้สัก 3-4 เดือนเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะนะ ก็ขออวยพรให้ ทุกท่านนะคะ ผ่านช่วงวิกฤตเวลานี้ไปได้แล้วจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะหน้ากาก <laughs> แอลกอฮอล์เนี่ยนะเหมือนพกมือถือเลยต้องติดตัวแล้วใช้อยู่ตลอดเวลานะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจาก โรคระบาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะขอให้รักษาตัวกันให้ดีๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้าเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ